สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงนะคะ รายไตรมาสนะคะ ไตรมาสแรกนะคะของปี 68 นะคะสำหรับชาวราศีสุดท้ายนะคะ ราศีธนูนะคะ ถึงชาวราศีธนูแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีธนูนะคะอาจจะเป็นอย่างไรในไตรมาสแรกนี้นะคะของปี 68 นะคะแม่หมอขออภัยที่มาช้านะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ขอรับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ ว้าว 3 เหรียญนะคะ 1 ดาบ ไพ่ออกมาดีนะคะ ไพ่ออกมาดีนะคะ Six of Cups Nine of Wands 9ไม้เท้า อัศวินไม้เท้านะคะ เหมือนจะเน้นหนักนะคะ ไปในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะ สี่ถ้วย Six of Wands เห็นไหมคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจของคุณนะคะ Judgment Queen of Wands เห็นไหมคะ โดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ว้าว Two of Cups บางคนบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะคนโสดนะคะ มีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้เจอคนถูกใจในที่ทำงานหรือว่าติดต่อในเรื่องของการงานนะคะ ไพ่ตัวตนของคนนะคะ 3 เหรียญนะคะ การติดต่อสื่อสารการเจรจาในเรื่องของธุรกิจนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีการดีลธุรกิจกันเกิดขึ้นนะคะ จะมีการติดต่อนะคะ เซ็นสัญญานะคะ มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของการงาน คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานของคุณนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ด้วยความทุ่มเทของคุณนะคะ ธุรกิจของคุณ การงานของคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณ มีความมุ่งมั่นตั้งใจมาก คุณทำงาน อย่างหนักนะคะ คุณทุ่มเทกับงานของคุณอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ทำให้งานของคุณออกมาดีอย่างก้าวกระโดดเลยนะคะ ทำให้คุณนะคะประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของงานในเรื่องของธุรกิจของคุณนะคะ คุณมีลูกน้องมีบริวารที่ดีนะคะที่คอยช่วยเหลือ support คุณนะคะ หกไม้เท้านะคะเป็นไพ่ของความสำเร็จนะคะเป็นไพ่ของการได้รับชัยชนะนะคะ บางคนบางท่าน มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆด้วยนะคะมีการขยับ ขยายธุรกิจนะคะหรือว่า ช่องทางรายได้เพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ก็บางคนบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ การงานโดดเด่นมากนะคะความสำเร็จมารอคุณอยู่แล้วนะคะแต่ว่าสำหรับบางคนบางท่านนะคะอาจจะมีคนนะคะ มาเข้ามาเสนองานหรือว่า ถ้าเป็นไพ่ถ้วยนะคะบางคนบางท่านอาจเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักนะคะมีคนเข้าหาเยอะนะคะแต่ว่าคุณก็ยังไม่ได้สนใจสักทีเดียวนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเลือกเยอะนะคะช่างเลือกนะคะ สำหรับบางคนบางท่านนะคะอาจจะรอคอยนะคะคนรักเก่ากลับมาก็ได้นะคะรอคนเก่าอยู่นะคะก็เลยใครเข้ามาจีบนะคะคุณก็ไม่สนใจเลยนะคะเพราะว่า มันเหมือนคุณมีคนหนึ่งที่อยู่ในใจของคุณซึ่งก็เป็นคนเก่าของคุณนั่นเองนะคะหรือไม่ก็บางคนบางท่านนะคะจะพบรักนะคะจะเจอรักในที่ทำงานนะคะเจอรักในที่ทำงาน หรือไม่ก็ อาจจะเป็นคนเก่าย้อนกลับมาก็ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็บางคนบางท่านนะคะ จะได้เจอนะคะคนถูกใจที่อายุห่างกันมากๆนะคะอายุห่างกันมากๆคนคนนี้นะคะ จะเจอโดยเฉพาะในเรื่องของการงานหรือไม่ก็เป็นเพื่อนแนะนำนะคะเป็นเพื่อนแนะนำก็ได้นะคะ หรือไม่ก็คุณจะได้เจอคน ได้ทำงานที่คุณรักคุณชอบนะคะ โดดเด่นนะคะในเรื่องของการงานนะคะรองลงมาก็จะเป็นการเงินแล้วก็ความรักนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อสื่อสารนะคะ ในเรื่องของธุรกิจกันเกิดขึ้นมีการ เริ่มต้นงานใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะใครที่สมัครงานไว้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานใครที่อยาก คิดที่จะทำงานเสริมงานเพิ่มหรือว่าขยับขยายธุรกิจคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำแล้วก็ ประสบความสำเร็จด้วยนะคะไพ่หนึ่งดาบนะคะขอให้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะเพียรพยายามนะคะ มีมุมานะนะคะเพียรพยายามนะคะคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ แม่หมอขอให้ชาวราศีธนูนะคะ มีความสุขความสมหวังมีความโชคดีตลอดปีและตลอดไปเลยนะคะมีการงานที่ดีการเงินที่ดีความรักดีสุขภาพที่ดีแข็งแรงมีแต่ความโชคดีนะคะ แล้วก็แม่หมอฝากนะคะฝากแจ่วบองแม่หมอด้วยนะคะแจ่วบองแม่ไข่บายเมมูเตลูนะคะสั่งซื้อ add ไลน์นะคะเมมูเตลูมาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ